วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่ อยู่บนถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก แผนผังของวัดประกอบด้วยองค์พระปรางเป็นประธานตรงกลาง ล้อมรอบด้วยระเบียงคดและวิหารทิศ พระวิหารพระอัฏฐารสอยู่ทางทิศตะวันออก ปัจจุบันเหลือเพียงเสาศิลาแลง และเนินพระวิหารบางส่วน เรียกว่าเนินวิหารเก้าห้อง พระวิหารหลวงทางทิศตะวันตก ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระวิหารพระพุทธชินสีห์อยู่ทางทิศเหนือ และพระวิหารพระศรีศาสดาอยู่ทางทิศใต้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย